เปรตลักกินของสงฆ์ โดยพระคุณเจ้าหลวงปู่ชอบ ฐานสโม เล่าถึงเปรตที่วัดท่าแขกให้ฟังว่า ตอนท่านอาจารย์เสามาพักวัดท่าแขก ท่านบอกว่าท่านชอบอยู่วัดนี้ มีเปรตผู้ชายอยู่ตนหนึ่ง สูง ผอม ดำ เหมือนถูกไฟไหม้ทั้งตัว ตัวสูงเท่าหลังคาโบสถ์ หาเก็บของบูดเน่าในวัดกิน เก็บมูตร เก็บคูถ ขี้หมาขี้แมวกินไปตามกรรมของมัน เปรตตนนี้อดีตเคยเป็นโยมวัดนี้มาก่อน ตอนเป็นคนมีนิสัยชอบลักขโมยของวัด ถือวิสาสะเอาของวัดไปกินไปใช้โดยไม่แจ้งให้พระเณรทราบ อยากได้อยากกินอะไรมันก็จะเอาไปโดยไม่ขออนุญาตพระเณร พอพระเณรถามมันก็ปฏิเสธ ด้วยมานะทิฏฐิตนเอง มันออกปากท้าทายไม่กลัวบาปไม่กลัวกรรม เพราะความมืดบอดจิตใจมันถึงทำแบบนี้ เข้าวัดแต่ตัว แต่ใจไม่มีวัตรปฏิบัติ คิดว่าบาปบุญไม่มีจริง มันจึงไม่เชื่อในเรื่องบาปกรรม ทำอะไรลงไปตามกิเลสในใจบงการ พวกจิตมืดบอดแบบนี้ยากแก่การโปรด ไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้ากี่พระองค์มาตรัสรู้ มันถึงจะได้รู้เห็นเป็นธรรมกับเขา พอตายแล้วมาเกิดเป็นเปรตมีความหิวตลอดเวลา หิวเพราะบาปกรรมบีบบังคับ อาหารการกินก็ไม่มี หาเก็บของบูดของเน่ากิน เก็บขี้หมาขี้แมวเลียดินกินเสลดคนถมบ้วนทิ้ง มาวัดท่าแขกทีไรก็เห็นมันเดินเก็บมูตรคูถกินอย่างนั้น เห็นแล้วสังเวชใจ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ทำกรรมมาแบบนี้ ผลจึงออกมาแบบนี้ เรียนถามองค์ท่านว่าถ้าขี้หมาขี้แมวมูตรคูถไม่มี เปรตตนนี้มันจะเอาอะไรกินเป็นอาหาร หลวงปู่โปรดเปรตตนนี้ได้ไหม องค์ท่านบอกว่าเราโปรดไม่ได้ เพราะเปรตตนนี้จิตมันมืดบอด ไม่มีด้านดีพอที่จะรับบุญได้ เป็นโมฆะบุรุษผู้บกพร่องในธรรม ของบูดเน่าที่เป็นอาหารมันเกิดจากผลกรรมของเปรตตนนี้ ของพวกนี้ไม่มีหมด หิวขึ้นมาเมื่อไรกรรมจะบันดาลให้มูตรคูถเหล่านี้ผุดขึ้นมาให้มันเห็นเอง สิ่งเหล่านี้จะหมดไปพร้อมกับกรรมของมันเท่านั้น ถ้าไม่หมดกรรมมันก็จะเป็นเปรตอยู่วัดนี้ไปอีกนาน คัดลอกเนื้อหาจากหนังสือประวัติพระคุณเจ้าหลวงปู่ชอบ ฐานสโม พระอรหันต์ผู้ทรงฤทธิ์แห่งยุค พิมพ์ครั้งที่ 3 สิงหาคม 2558 หน้า 50